สวัสดีครับคุณผู้ชม ในวันนี้ก็พบกับผมนะครับ จิ๋วช่อง SheepJar Channel และในวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Trek to Yomi นะครับ เป็นเกมแนวซามูไรนะครับ ฟันดาบเดินต่อสู้ด้านข้าง มีการสำรวจเก็บของสะสมต่างๆ การต่อสู้หลักๆก็คือใช้ดาบฟาดฟันกันครับ ซึ่งการต่อสู้ด้วยดาบในเกมนี้นั้นก็จะจบลงภายในพริบตาเดียว เหมือนกับคนปกติครับ โดนดาบฟัน 1 2 3 ทีก็เสียชีวิตแล้ว เป็นเกมที่ต่อสู้ด้วยดาบแล้วมีความสมจริงครับ เนื้อเรื่องในเกมนี้คือจะเกี่ยวกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับ ชื่อฮิโรกิ ฮิโรกินั้นได้เสียอาจารย์ไปในการต่อสู้กับกลุ่มโจรที่มาบุกปล้นหมู่บ้าน และอาจารย์ก็ฝากฝังให้ฮิโรกิปกป้องหมู่บ้านต่อไป แล้วก็ฝากดูแลลูกสาวของเขาด้วยไอโกะจัง เกมนี้ผมลง mod ภาษาไทยด้วยนะครับ ขอบคุณ mod จากเพจไม่พร้อมไม่แจกนะ ตรงนี้มีให้เลือกระบบความยากได้คาบุกิ อันนี้คือง่ายนะ ใช้เรื่องราวสนุกไปกับเรื่องราว อันนี้คือบูชิโดก็คือน่าจะเป็นกลางๆนั่นแหละครับ แล้วก็มีโรนิน โรนินนี่น่าจะต้องสู้โหดหน่อย แล้วก็สุดท้ายนี่อะไรเนี่ย เคนเซ เคนเซนี่น่าจะยากสุดครับ ยังปลดล็อกไม่ได้ อาจจะต้องจบในเรื่องก่อน แล้วครับ ผมก็จะเลือกเล่นแบบบูชิโดแล้วกันกลางๆ ขอบคุณ mod ภาษาไทยนะครับ จากเพจไม่พอไม่แจก
真の調和を保つ者は
ว่ากันว่าผู้ที่บรรลุสมดุลแท้จริงจะรู้เห็นอนาคตได้ทั้งหมด
幾年もの先を見抜くことができるというが、すべての調和を乱し者は
แต่ผู้ที่ไร้ซึ่งความสมดุลจะมองไม่เห็นแม้กระทั่งสิ่งที่อยู่ตรงหน้า
一寸先をも見抜くことができぬ。一歩一歩
เจ้าต้องค่อยๆเรียนรู้
進むのだ。気を抜くでない。
ตั้งสมาธิ
一寸先を感じ取り、己が選ぶべき道を知れ。
คอยหาจังหวะ รับรู้วิถีทางก่อนที่จะลงมือ
息を満たし
หายใจเข้า
放つのだ。
หายใจออก
己が心を開け。
เปิดใจของเจ้า
邪念を鎮めるのだ、
อย่าฟุ้งซ่านฮิโรกิ
ヒロキ。
จะเป็นซามูไรต้องรู้เรื่องนี้
侍ならば心得よ。
幾度も同じことを繰り返しております。
เราฝึกกันมาหลายครั้งแล้วท่านอาจารย์
先生、
ทำไมเรายังต้องทำอีก
何故にこうもせねばなりませぬか。
เจ้าต้องฝึกไปตลอดถ้าอยากเป็นซามูไร
侍とはいつまでも型を極めようとするもの。さあ、
เอาละ
邪念を鎮めよ。
ตั้งใจให้ดี หายใจเข้าและกั้นเอาไว้
息を満たし、止めよ。
นึกภาพคู่ต่อสู้ของเจ้า
向かい合いし者の意図を汲み取るのだ。気を散らせば死を見るぞ。
ความฟุ้งซ่านจะทำให้เท่าตาย
今一度、
เราจะเริ่มกันอีกครั้งหนึ่ง
初めからだ。
เมื่อกี้วอกแวกไปดูสาว
はい、
ไม่งั้นตายไปแล้วนะฮิโรกิ
先生。
ครับอาจารย์
手ほどきするは学ぶこと。
การสอนก็คือการเรียนรู้
故に今日は
ดังนั้นวันนี้ข้าจะนำส่วนเจ้าก็ทำตาม
我が先を行こう。間合いを空けよ。
เคลื่อนที่
しかと見よ。
ดูให้ดี
己が身につけし技を見せてみよ、
แสดงให้ข้าเห็นในสิ่งที่เจ้าเรียนรู้ฮิโรกิ
ヒロキ。
กด XX โจมตี กดบน XX ล่าง XX กด Y โจมตีหนัก A หมุนตัว
目を離すでない。
หันหน้ามาหาข้า
一時たりとも相手に背を向けてはならぬ。刀を振ることしか知らぬ者の先は見えておる。
อย่าหันหลังให้ศัตรูของเจ้า ธนูของเจ้าจะโจมตีจุดตายเท่านั้น ป้องกันเอาไว้
守りを固めるのだ。防げ、ヒロキ。
กด
防ぐのだ。
LB ป้องกัน โอเค
防げ、ヒロキ。
ป้องกันเอาไว้
相手の気力がそがれるのを待つは愚か者のすることぞ。
มีแต่คนโง่ที่รอให้ศัตรูเหนื่อยก่อนจงเคลื่อนไหวดุจสายลม แล้วดาบของพวกมันจะสัมผัสเจ้าไม่ได้
風のように動け。さすれば刀にとらわれることはあるまい。
คุณจะหมดแรงเมื่อสภาพกำลังคุณเหลือน้อย อ๋อ หมดแรง ถ้าเกิดว่า stamina เราหมด เราก็จะเหนื่อยสินะ ป้องกันและโต้กลับ คุณสามารถโต้กลับได้หลังทันทีหลังจากปัดป้อง อย่าลืมนับจังหวะการโจมตีหลังจากอาวุธกระทบกัน โอเค จังหวะนี้ใช่ไหม อีกทีหนึ่ง ป้องกันและสวนกลับเสร็จสิ้น อุ๊ย เดี๋ยวก่อน จานเดี๋ยวก่อน อันนี้ก็ให้มันทำเหมือนเดิมป่ะ อ้าว แต่ว่าไม่ขึ้นนี่ เอ๊ะ ทำไมไม่ขึ้นวะ หรือว่าต้องแพริ่ง นี่ไง ได้แล้ว
今日はここまでだ。
วันนี้พอแค่นี้ พรุ่งนี้เรา
明日は。
มีใครมาเรียก
三十郎様、
อาจารย์ซันจูโร่อาจารย์ซันจูโร่
三十郎様、一大事でございまする。
ท่านต้องมาเดี๋ยวนี้
ヒロキ、
อยู่ที่นี่นะ
ここにおれ。
ฮิโรกิแต่ว่า
されど。
修行を忘れるでないぞ。
จำการฝึกของเจ้าเอาไว้และเชื่อฟังอาจารย์ของเจ้าเสมอ
己が死に従うのだ。常にな。ヒロキ、
ขอให้ปลอดภัยนะฮิโรกิ
無事でおれ。
อาจารย์ออกไปแล้ว ผู้หญิงเมื่อกี้นี่
愛子殿、
เราจะทำยังไงกันดีไอโกะ
我々はどういたせばよいでしょうか。
父上があれほど案ずるとは
ข้าไม่เคยเห็นท่านพ่อกังวลมากแบบนี้
気がかりでなりません。
มันทำให้ข้ากลัวมากฮิโรกิ เราต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
何があったのか明らかにせねば。
されど先生は。
แต่อาจารย์บอกว่า
これはお稽古よりも大事でございます。
เรื่องนี้มันสำคัญกว่าการฝึกของเจ้า ไปเถอะนะ
参りましょう。
ไอโกะนี่เป็นผู้หญิงคนนี้นะ บอกให้เราตามอาจารย์ฮิโรกิไป ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือเขตลงฝึก คุณสามารถมาฝึกฝนที่นั่นได้ โอเค แล้วก็เดินได้
町場の方へ向かったのでは。
เราต้องไปในเมืองแน่ๆ
こちらへ。
ทางนี้
先生はいかなる時も稽古を断つことはありませんでした。
อาจารย์ซันจูโร่ไม่เคยหยุดระหว่างสอนแบบนี้มาก่อน ข้าทำให้เขาผิดหวังใช่ไหม
何か気を悪くされたのでしょうか。
何をおっしゃいます、
อย่างโง่สิฮิโรกิ
ヒロキ殿。
เจ้าเป็นศิษย์คนโปรดของเขาเลยนะ
あなた様は父の自慢の弟子でございます。
今のは三十郎様かい？ああ、そうだな。
ชาวบ้านบอกว่าเมื่อกี้เหมือนเห็นอาจารย์ซันจูโร่เดินไปนะรีบมากด้วย พวกลูกศิษย์ก็เร่งรีบด้วยเหมือนกันนี่เจ้าหนูอาจารย์ของเจ้าไปที่ประตูหลักแล้ว
何年言ったらわかるんだい。
ข้าบอกของพังแล้วที่นี่นี่ไม่ได้มีไว้ขาย
これは売り物じゃねえ。
พวกชาวบ้านคุยกัน เป็นฉากแบบย้อนยุคดีมากเลยนะ แล้วก็เป็นภาพแบบขาวดำหมดเลยนะ มาทางนี้ป่ะ
ひろき殿、愛子様へ一つ
ไงฮิโรกิซื้อขนมให้ไอโกะหน่อยไหม
手土産でもいかがかな。
อันนี้คุยได้ใช่ป่ะ
拙者は、
เออ
あ、
ข้า
愛子殿は、
คือว่าเธอ
その。
お顔が赤くなっておられますよ。
เจ้าหน้าแดงไปหมดแล้วเราต้องรีบนะ แต่มันก็ดูว่าน่าอร่อยดี
今は先を急ぎましょう。美味しそうではございましたが。
ซื้อขนมไปฝากสาวหน่อยไหมแต่ว่าเรากำลังรีบนะไปก่อนดีกว่า
サバ、アサリ、
ปลาสดๆหอยสดๆ
スズキ。
この老いぼれの荷車を動かすのをお手伝いいただけませぬか。
ช่วยข้าย้ายรถเข็นหน่อยได้ไหม ซันจูโร่ทำข้าตกใจตอนเขารีบวิ่งไปข้าทำมันติดอยู่ในลมนะ
三十郎様がかけてきたのに仰天してしまい、溝にはまってしまいまして。
แสดงว่าอาจารย์ซันจูโร่วิ่งมาทางนี้นะ ได้เดี๋ยว คุยก่อน
承知いたしました。
ได้เลย แล้วท่านรู้ไหมว่าอาจารย์เขาไปไหนนะ
先生はどこへ向かわれたかご存知でしょうか。
かたじけのうございます。
ขอบใจมาก ถ้าเห็นเขารีบวิ่งขึ้นไปดูเหมือนว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นนอกประตูนะ
三十郎様はものすごい速さで上に上がっていかれました。門の外で何かあるようでございますな。
วัตถุรอบตัวบางอย่างสามารถเคลื่อนย้ายได้ นี่ใช่ไหมเราต้องดันรถโอเค แล้วก็ขึ้น
かたじけのうございます。
โอเค ไม่เป็นไรครับ ไปที่ประตูหลัก ตรงนี้มันเหมือนวิบวับวิบวับเก็บได้ ของสะสมใหม่ ได้อิซานางิภาพวาดของอิซานางิเทพกำเนิดที่กำลังผนึกประตูไปปรโลกดินแดนความตายพวกเราต้องขอบคุณเขาที่ปกป้องเรา อ่ะฮะแล้วอันนี้มีความสามารถ อันนี้สามารถดู skill combo ได้นะ นี่ล่ะ การป้องกัน มีปัดป้องกับโต้กลับ ตามหาอาจารย์ไปลุยต่อ ทางนี้
間違いねえ。
ข้ากำลังบอกเจ้านี่ไงว่าในป่าเนี่ยมีแต่โจร
早道がございます。通れば
ข้ารู้ทางลัดนะแต่ข้าไม่ควรใช้มัน
ことになるやもしれませんが。
されどお咎めになる先生も
อาจารย์ไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยหรอกนะ
ここにはおりませぬ。
それほど厳しい父ではありません。
เขาก็ไม่ได้เข้มงวดขนาดนั้นแต่ทำไมเขาต้องมาทางนี้ด้วยล่ะ
きっと父上もここを通ってきたはず。
เดินลงบันได
ここで何をしておる、盗っ人どもが。
มาทำอะไรที่นี่น่ะเจ้าพวกโจรน้อย
ひろき殿、お急ぎよ。
ไปเร็วเข้าฮิโรกิ
お許しくだされ。何も取ってはおりませぬ。
ขอโทษด้วยแต่พวกเราไม่ได้เอาอะไรไป ท่านเจ้าอันนี้เป็นที่เซฟเกมฟื้นฟูพลังชีวิต โอเค ประตูเปิดละ
また振られちまったよ、兄貴。
เธอยังปฏิเสธข้าอยู่เลยท่านพี่
今度は何だってんだ。
ครั้งนี้เกิดอะไรขึ้นล่ะ
俺はあいつに言ったんだ。おめえさんなら黄泉の国まで追いかけるって。
ข้าบอกว่าข้าจะตามเธอไปจนถึงปรโลก ทำเหมือนที่อิซานางิเทพผู้สร้างได้ทำกับอิซานามิ
イザナギがイザナミを追いかけたようによ。
นี่ก็คุยกับพี่น้องคุยกัน
粋なこと言うじゃねえか。
ところがあいつはイザナギさえも女房の醜い
どけ、
ให้ข้าสิถึงคราวของข้าแล้ว
の番じゃ。勝負事は
ชัยชนะเป็นของผู้ที่รอนานกว่าคู่แข่งคนอื่นครึ่งชั่วโมงได้ต่างหากล่ะ
相手よりも四半時長く待つ者が制すものじゃ。
ที่นี่เป็นตลาดนะไม่ใช่โรงฝึก อ้าวอันนี้ของ
ついて出なくなることはございません。
วันนี้ขาดตัวอีกแล้วไหนคุยหน่อยสิ
怪我はありませぬか。
ท่านบาดเจ็บไหม
いや、
ไม่
なんでもねえ。
วุ่นวายไปหมดแล้ว
ただ口惜しいだけで。
拙者は三十郎様を見つけなければなりませぬが、
ข้าต้องตามหาอาจารย์ซันจูโร่และข้าจะกลับมาช่วยท่านทีหลังนะ
戻った際に必ず手助けを。
ありがてえが、
ขอบคุณนะฮิโรกิแต่ข้าจัดการได้ไม่มี
なんとかするさ。
わしが手を貸しますんで、ご客人の世話が済んだらすぐそっちに向かいます。
ปัญหา ข้าช่วยเองขอให้ข้าได้บริการลูกค้าสักครู่เดี๋ยวข้าก็จะมา
ありがてえ、ありがてえ。
ขอบคุณมากจริงๆขอบคุณมากจริงๆไปกันต่อไอโกะ ไอโกะยืนรอ กด B ค้างเพื่อวิ่ง อ๋อนี่ไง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  B ค้างเพื่อวิ่ง
ひろき殿、今のは何者かの叫び声でしょうか。
ฮิโรกิ นั่นเสียงกรีดร้องใช่ไหม
いかにも先生がいらっしゃるところに違いありません。
ใช่ อาจารย์คงอยู่ที่นั่น
お急ぎを。
เราต้องรีบแล้วล่ะ พวกโจรมาหนีเร็วไปเร็วไป ป้องกันประตูไว้
何者かの襲撃です、
มีผู้บุรุษฮิโรกิแบบนี้ท่านพ่อเลยรีบเร่ง
ひろき殿。それがゆえに父上はあれほど急いで。
拙者から離れませぬよ。
อยู่ใกล้ๆข้าไว้
先生を見つければ。
เราต้องตามหาเขา
ひろき殿、こちらへ。
มีพวกมันอยู่ทุกที่เลยเป็นไปไม่ได้ ใครก็ได้ช่วยเขาด้วย พวกมันฆ่าพวกเราทั้งหมด
腕に覚えのあるやつはおるか。
ใครต่อสู้เป็นบ้างน่ะ
おらだ。
ข้าสู้ได้แต่ข้าต้องมีหอกของข้า
槍さえ持てれば。なんてこった。
ไม่
やりやがった。
พวกมันฆ่าเขาแล้ว ไอ้พวกโจร มันฆ่าประชาชน มีโจรบุกเข้ามา
ひろき殿、
ช่วยพวกเขาด้วยฮิโรกิ
皆を、
ข้าจะไปตามหาท่านพ่อ
私は父上を見つけます。
いけません。
ไม่ได้
危のうございます。
มันอันตรายเกินไป
核のごとき輩など知りも及ばぬ、
ข้ารู้เส้นทางนับพันที่พวกเร็วๆนี้ไม่รู้
この村のすべての小道を存じています。
どうか
อย่าให้พวกมันเห็นเจ้าล่ะ
人目のつかぬところへ。
อาจารย์ไม่ยกโทษให้ข้าแน่ถ้าเจ้าเป็นอะไรไป
あなた様に何かあれば
และ
先生に会わす顔がございませぬ。
ข้าก็
そして拙者は。
ひろき殿、
ไปเถอะฮิโรกิ
お行きくだされ。
ไม่ต้องกังวลข้า
案ずることはございません。
นี่มีจุด save แล้วก็ save สักทีหนึ่งก่อน ตีกองลองทุบกันใหญ่เลยเนี่ยมีโจรมาก็ตีระฆัง นี่อร่อยพวกโจร
よさぬか。
ปล่อยเขาไปนะ
小僧、
แกกล้าดียังไงถึงมองคำสั่งกับข้านะเจ้าหนู
いかにしてわしを止める気だ。
拙者は侍じゃ。
ข้าคือซามูไร
切り裂け。
บล็อกแล้วก็ฟัน เรียบร้อย 5 คน ฮิโรกิ ฆ่าโจรคงไม่เป็นไรหรอกนะ โจรมันฆ่าชาวบ้าน นี่ไงอาจารย์ รับมือกับโจรอยู่ แต่ก็วิ่งหนีถอยไป วิ่งตามอาจารย์ไป
臆病者が。
เจอโจรอีกแล้วแทงก่อนได้เปรียบ เรียบร้อย มาอีกคนหนึ่ง แฮร์ลิงแล้วก็ฟัน ได้โปรดปล่อยข้าไปมีคนมาซ่อนอยู่ตรงนี้ คุยอะไรไม่ได้นะอ๋อมีของให้เก็บเก็บของ ของสะสมใหม่รูปปั้นหนู ป้องกันสองด้าน
そいつを楽にしてやれ。
กดค้างแล้วกดตัวนี้
喜ん。
お前はここでしまいじゃ。
แต่ไม่น่าหมดละ ฟันคอแทบขาด แฮร์ลิงแล้วก็สวนกลับโอเค ตรงนี้มีสัญญาให้ save อ่ะ save หน่อย ตรงนี้มันมีของให้เก็บป่ะโอเคเก็บได้ละ อัปเกรดพลังชีวิตเพิ่มค่าพลังชีวิตสูงสุดถาวร นี่เหรอเฮ้ยไอ้โจร
お願いでござりまする。
命乞いするなら今。
よ。
โอเคเรียบร้อยช่วยคุณผู้หญิงคนนี้ไว้ได้
かたじけねえ。
ผู้ชายนี่ว่า ขอบคุณมาก โอเคไม่เป็นไรครับผมปกป้องประชาชนของโยมิเอง รางวัลบางครั้งการเอาชนะศัตรูใหม่หรือทำบางสิ่งที่เฉพาะเจาะจงจะได้รับรางวัลเป็นของตอบแทน
この向こう水なもののふは誰だ。
นักรบตัวน้อยผู้กล้าหาญนี่เป็นใครล่ะ
引け、手玉。
ถอยไปข้าคือซามูไร
拙者は侍じゃ。
ああ、そう。
จริงเหรอตัวแค่นี้เนี่ยนะ
先生からしかと手ほどきを受けたのだ。
อาจารย์สอนข้ามาดีข้าไม่กลัว
迎え撃つ備えはできておる。
วางดาบของแกซะแล้ววิ่งหนีไปเจ้าหนู
武器を置いて逃げるんだな、小僧。
逃げはせぬ。
ไม่
これは拙者の近いし務めじゃ。
นี่เป็นคำมั่นสัญญาของข้า
ならば黄泉へ行け、
งั้นก็เตรียมตัวไปปรโลกได้เลยเจ้าเด็กโง่
愚かなわっぱ
喉をかっきれ。
แพรลิงรู้จักไหมแพรลิง
今のうちじゃ。
พูดดีแต่ว่าตายไว ของดาบตายถอยหลังบวก X เป็นการกลับตัวฟัน โอเค ไม่มีจุด save ไอ้ใครมันแอบดูอยู่ ถือธนูด้วย
でございます。
ได้โปรดเขายังไม่แค่เด็กอยู่เลยเฮ้ยมีผู้หญิงกับลูกถูกทำร้าย
こいつの命は何の価値もねえ。
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
お前はここでしまいじゃ。
วิ่งตัว
うちにお逃げください。
กดทิศทางแล้วก็ B โอ้ยกิ้ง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 โอ้โหโอเค
頭を引きちぎっちまいな。
กิ้งไปรับดาบพอดี เรียบร้อย ผู้หญิงปลอดภัยแล้วนะ
あなた様は守り神様の化身か何かでございます。
เทพเจ้าคงส่งเจ้ามาขอบคุณมากฮิโรกิถ้าเจ้าจะตามหาซันจูโร่เขาเพิ่งวิ่งผ่านไปไม่นานนี้เอง
かたじけない、ひろき様。三十郎様をお探しなら、
แสดงว่าอาจารย์เราเพิ่งวิ่งไปทางนี้
西国へこの前を駆け抜けていきなされました。
ตามไป
誰もおらん。
ไม่เหลือใครอีกแล้วไปกันได้หรือยัง
行くぞ。酒を飲みながら
เราควรไปดื่มและนั่งนับเงินกันนะแกไอ้พวกโจรปล้นแล้วก็ไป มา ตายไปซะ
すでに村の多くが燃やされ、
พวกมันเผาหมู่บ้าน
多くの命が奴らの手にかけられておる。
และฆ่าคนไปมากมาย หวังว่าอาจารย์จะหยุดพวกมันได้นะ
先生がとどめてくださることを願う。
ถ้าท่าน พาข้ามาด้วยแล้วก็ ข้าคงจะช่วยได้มากกว่านี้นะ
拙者をお供させていただければよろしかったのだが。
ฮิโรกิ
愛子殿が無事であれば。
หวังว่าไอโกะจะยังปลอดภัย ไม่น่ามีปัญหามั้งไอโกะอยู่ในเมือง
ああ、なんてこった。
นี่อะไรบ้านนี้เข้าได้ อ๋อมีของ ตรงนี้ปะไม่ใช่อ๋อของอยู่ตรงนี้ ได้ของสะสม ข้างล่างไปไม่ได้
こいつら百姓は何も持ってねえ。
บ้านพวกนี้ไม่มีของมีค่าอะไรเลย
塵も積もればってやつよ。
ก็แค่เอามารวมกันตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อย
小銭も集めれば大層な量になるってもんだ。
แล้วพวกเราก็มั่งคั่งเองละ
しっかり分け前をいただけるならの話だがな。
ถ้าแบ่งสิ่งที่ได้มาอย่างยุติธรรมนะ
心配ねえ。スサノオノミコト以来の極悪人だが、
ตรงนี้มันยังไงเนี่ย
二言のないお方だ。
มันไป
ま、
อ๋อดัน
酒だけはちゃんとある。飲め。
มาไอ้พวกโจร
逃げるなら今のうちじゃ。
กลับหลังฟันเรียบร้อย กลับหลังฟัน เรียบร้อย
代官所はいつ来てくれるんだい。
เมื่อไหร่ท่านโชกุนจะส่งทหารมาช่วยนะ ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวผมกับอาจารย์จะช่วยเหลือท่านเองตอนนี้มีจุดเซฟ
もうそうしろ。
โอ้โหวิ่งเข้าประตูไม่ทันโดนธนูยิง
そこの木を持ってこい。はよせい、まだ来るぞ。
นี่เราจะออกไปยังไงล่ะเนี่ย
抑えろ。
เดินไปทางนี้ ตรงนี้มีโจรด้วย โอเค
そこで止まれ。
แฮร์ลิงแล้วก็ฟันสวนเข้าไป พื้นที่ลับ มองหาเส้นทางลับ และพื้นที่ลับให้ดีคุณอาจพบสิ่งสะสมหรือศาลเจ้า มาถึงข้างบนนี้เหรอ หรือว่าข้างล่าง ผมขอดูข้างล่างนิดหน่อยนะว่าข้างล่างนี้เป็นยังไง อ่ะข้างล่างนี่มีของ อันนี้คืออัปเกรดพละกำลัง ละขึ้นไปชั้น2ดีกว่า ได้โปรดเราไม่ได้ทำอะไรเลยตรงนี้มี ที่นั่นอยู่มีศาลเจ้าแล้วทางนี้ไปไหนเฮ้ยโจร
これは何かのざれ言か。
แฮร์ลิง เรียบร้อย ไปแล้วไหมครับคุณนะ
あわや切り殺されるところでした。
พวกมันจะฆ่าข้า โอ้ไม่เป็นไรแล้วนะครับ รถเข็นนี่เข็นได้ปะเข็นไม่ได้ทางมันปิดไว้
頼む。
พวกโจร อ่ะ เฮ้ย
赤子を
แฮร์ลิงเรียบร้อย
どこへ連れてったんだい？
เรียบร้อยดาบเดียว
門は放っておけ。
อ่ะนี่เราข้ามประตูมาแล้วนี่ไงพวกโจรมันเคาะประตูอยู่
先は誰も通せん。
แฮร์ลิงเรียบร้อย แฮร์ลิง เรียบร้อย
奴らが退いておる。
ดูเหมือนว่าพวกมันกำลังจะถอย
これは先生の行いか。
อาจารย์กำลังทำอะไรอยู่กันแน่นะ วิ่งตามไปฮิโรกิ ทางนี้ไปได้ไหมทางนี้ไปได้ ทางนี้ไปได้เอาไปทางนี้ก่อน
ここにおとどまりを。
เข้าบ้าน
されど先生は。
แต่อาจารย์ของข้า
ご師範様はわしらを守るために刀を抜かれました。
อาจารย์ของเจ้ากำลังต่อสู้เพื่อปกป้องพวกเราอย่าเอาชีวิตของเจ้าไปทิ้งเพื่อเลยตามชื่อเสียงเลย
手柄のために命を投げ捨ててはいけませぬ。拙者は死を恐れませぬ。
ข้าไม่กลัวความตายข้าต้องไปช่วยเขา
先生の助太刀をせねば。
ทางนี้น่าจะไปทางไปต่อนะผมลองเดินไปทางนี้หน่อย เผื่อมีของอะไรให้เก็บ อ่ะตรงนี้มีศาลเจ้า หรือว่าทางนี้ไปทางไปต่อ
社の中に何かあるはずだ。
อ๋อทางนี้ไปทางไปต่อ เจอพวกโจรพวกนี้หน่อย มา แพลิ่งเรียบร้อย แพลิ่ง เรียบร้อย อ๋อทางนี้เป็นทางของเก็บจริงๆฮะเป็นทางตัน ได้ของสะสมใหม่ตัวนี้มีอะไร พลังกายเพิ่มขึ้นโอเค แล้วก็วิ่งกลับไปที่เจอคุณลุงคนเมื่อกี้ วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาอาจารย์อยู่ข้างหน้า ตรงนี้มีศาลเจ้า ทางนี้เหรอ อ่ะนี่ไงเป็นฉากคัตซีน อาจารย์ ท่านอาจารย์ อ้าว วิ่งไม่ดูตามาตาเรือชนใครเข้าเนี่ย
刀か。
ดาบอยู่ในมือของเด็กน้อยงั้นเหรอ
年端もいかぬ小僧の手に我が折々幼し、
เด็กที่อายุน้อยกว่าข้าตอนที่ข้าฆ่าพ่อของตัวเองซะอีก
我が我が父を討ち取りし時よりも。参れ、
มาสิ
刀さばきを見せてみよ。
ดูสิว่าแกจะแน่สักแค่ไหน
さあ、参れ。
โอ้โหมันไว เฮ้ยแฮร์รี่ไม่ได้เลยอะมันไวมาก
哀れな。
แล้วก็เข้าไปโจมตีเลยแล้วกันโอ้ไม่ได้โจมตีก็โดนมันสวนเอาได้ละ
<laughs>
มันถีบสวน
小僧、恥さらしめが。
แฮร์รี่โจมตี โอ้โดนถีบสวน
何の修練も積んでおらぬ。
เอามา
力を尽くせ。何もできぬな。
อ๋อเรียบร้อย โดนฟันหน้าไปซะลุง ล้มดาบหลุดมือด้วย โดนเฮ้ยโอ้อาจารย์มาช่วย
わっぱを切ろうとは
การฆ่าเด็กมันไร้ศักดิ์ศรี
武士の風上にも置けん。武士の誇りなど
ศักดิ์ศรีก็แค่ข้ออ้างของคนที่อ่อนแอและขี้ขลาด
弱く恐れる者どもの大義名分。何も知らぬ賊め。
ไอ้โจรถอยจงกลัวตอนที่แกยังมีโอกาสซะ
恐れをなして逃げ出すなら今ぞ。恐れの主とは我のことよ。
ข้าคือเจ้าแห่งความกลัวไอ้แก
じじい。
ปะดาบกัน เป็นไง ใครเสร็จ โจรเสร็จ เหมือนโจรจะเสร็จโอเคเรียบร้อยอาจารย์ชนะ เหมือนอาจารย์ก็โดนเข้าเหมือนกันโดนเข้าที่ท้องโอ้
先生！
ท่านอาจารย์
ヒロキ、
ฮิโรกิ
皆がお主を頼っておる。
คนของเรา ต้องพึ่งเจ้าแล้วนะ
皆を守るとちぎりを交わせ。
สาบานสิว่าจะปกป้องพวกเขา
かしこまりました。
ข้าสาบาน
たとえお主の命
แม้ชีวิตของเจ้าจะสิ้นลง
が尽き果てようとも。
承知
ข้าจะทำมันอาจารย์
いたしました。
ข้าจะทำ
よし、
ดีมากฮิโรกิ
愛子を頼んだぞ。
ฝากดูแลไอโกะด้วยล่ะ ท่านพ่อ
先生の名を汚すようなことはしません。
ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่ท่านอาจารย์ ไอโกะ ต้องรับหน้าที่ปกป้องหมู่บ้านแทนอาจารย์ ลูกศิษย์ที่อาจารย์โปรดปรานที่สุด ฮิโรกิ โตแล้วเป็นวัยหนุ่ม เอาละครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ผมต้องขอตัดเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเกม Trek to Yomi ใน part แรกเดี๋ยวเรามาต่อกันใน part 2นะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงกันต่อวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ